ยังดีนะครับ โอเค นี่เนาะ กันแล้วก็สวนไป โอ้โหเขากันได้ โอ้โหเขากันได้ โอเค ถ้าเขาไม่หลบ stamina พอๆกันเลยเนาะ โอเค แล้วเราก็ใช้ท่าใส่เขาครับเลือด โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วครับผม อยู่กันกับเกม Knightfight นะ เกมนี้ก็เป็นเกม Battle นะ เรามาดูวิธีการที่เรา อ่ากำลังน้อยกว่านะ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ต่อ แปดร้อยสี่สิบสอง เนาะ ฝั่งนู้นน่าจะตีแรงพอสมควรเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เทคนิคตั้งรับแล้วสวนกลับนะ ตอนแรกตีไปก่อนหนึ่ง รับแล้วสวนกลับ อ่า หลบได้ รับแล้วสวนกลับอีกที โอ้โห หลบได้ครับ สังเกตหลอดสีเหลืองนะ stamina เขาจะหมดนะ ถ้าเขาหลบเราเนาะ อันนี้เราตีต่อเนื่องเนาะ โอ้โห เขาตีทะลุเกาะ โอเค รับแล้วสวนกลับอย่างนี้เนาะ อ่า รอเขาตีมาเนาะ รับแล้วเราก็สวนกลับครับ รับแล้วก็สวนกลับครับ ดูเลือดเขาลดไปเยอะแล้วเนาะ อันนี้เลือดนี่รับแล้วสวนกลับเนาะ ถ้าเขาหลบคือหลอด stamina เขาจะเปลืองเนาะ นี่ โอ้โห หมดทั้งคู่ครับ เอ้า แล้วเขาตีอย่างนี้สวยเลยนะ เราหลอดเหลืองเราจะ อือหือ เขาตีทะลุเกาะอีกอะ นี่เราก็ใช้ท่ามั่งครับ ตอนนี้หลอดเหลืองเราขึ้นก่อนเนาะ เราจะได้เปรียบนะ เพราะว่าเขาตีในขณะที่เขาเป็นหลอดสีเทาเนาะ จังหวะนี้เราป้องกันดีๆนะ เขาบ้าคลั่งแล้ว ป้องกันไว้ก่อนนะ เราเราค่อยหาจังหวะดีๆ สวนกลับแล้วก็ใช้สกิลไป ไม่ให้เขาตั้งตัวเลยนะ เกมแรกผ่านไปครับ เกมที่สองครับ โอเค อุ้ย เขาตั้งรับได้นะ ทำไมมึน โอ้โห เรามึนนานอยู่นะ อาวุธเขาถือว่าได้ดีเนาะ โอเคครับ ยิ่งตั้งรับยิ่งยิ่งสวนกลับแบบนี้ stamina เขาจะหมดไวกว่านะ เห็นไหมครับ แต่ว่า stamina เราก็เกือบจะหมดเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นรอดีกว่าครับ ไม่เสี่ยงตีเนาะ ตั้งรับและสวนกลับครับ ตั้งรับและสวนกลับครับ ตั้งรับและสวนกลับอีกทีครับ อุ้ย จังหวะนี้เขาตีหนักกับสวนกลับยาก โอเค หาจังหวะดีๆเนาะ ถ้าเราเป็นรองเนาะ พยายามใจเย็นๆนะครับ นี่ครับ พอหลบสกิลเขาได้แล้ว สวนไปทีหนึ่งเนาะ อุ๊ย อันนี้ผมพลาดเองนะ ใช้สกิลทีหนึ่งครับ โอเค เขาหลบไม่ได้เนาะ เกมนี้นี่ใครนิ่งกว่าจะเป็นฝ่ายชนะนะ เรียบร้อยครับ ดาบเราตีแรงนะ อันนี้เขาเหนือกว่าเราตั้งกี่ร้อยไม่รู้นะ พละกำลังเนาะ เราห้าร้อยกว่าเองเขาแปดร้อยกว่าเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ โอ้โห ได้กล่องได้ไออักขระ อันนี้มาด้วยเนาะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเนาะ แค่สามนาทีเองอะ สองเกมติดนะครับ อันนี้เราใช้อาวุธที่แรงที่สุดเนาะ ตอนนี้ผมก็เล่นมาอยู่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนนเนาะ เหลือเวลาอีก ยี่สิบสอง ชั่วโมงครับ ไป เราไปสุ่มกันเลยครับ กดเข้ามาเลือกสุ่มๆไปครับ ไม่รู้อยู่แล้วว่าอันไหนดีหรือไม่ดีเนาะ พยายามกดโอ้ไปติดนู่นเนาะ อันนี้ผมกดมั่วๆไปเลยเนาะ โอ้ได้กุญแจ อาจจะดีก็ได้นะ ใช้ไปเลยครับ ใช้เปิดเผื่อได้ของดีเนาะ อืม โอเค โอ้โห ได้ ห้าพันเหรียญเงินครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องเงินกันต่อนะครับ เดี๋ยวไปอัพ อ่า อันนี้เป็นขายของเนาะ ของที่เราสุ่มได้ก็เอามาขายตรงนี้ได้นะ เอาเงินเป็นเหรียญเงิน เหรียญทองก็ได้เนาะ ถ้าของยิ่งมีมูลค่ามากเราก็ยิ่งได้มากนะครับ โอเค แต่ผมไม่ขายเก็บไว้อัปเกรดเนาะ นี่ เดี๋ยวเราไปสุ่มกล่องเงินกันก่อน เรามีหนึ่งกุญแจเนาะ โอเค เปิดเลยฮะ อุ้ย สวยเลยครับ เกราะ เกราะพลัง สองร้อยแปดสิบสี่ เนาะ ถือว่าเป็นค่าพลังที่สูงที่สุดที่ผม ที่เรามีตอนนี้เนาะ ที่ผมมีตอนนี้ ไม่มีอะไรเปิดฟรีให้ได้แล้วนะ โอเค เราไปอัปเกรดอาวุธ แล้วก็ชุดเกราะกันครับ อันนี้เป็นชุดเกราะที่ผมใส่ต่อสู้เมื่อกี้นะครับ ก็ใส่ประมาณนี้นะ แล้วอันนี้นี่เกราะนี้นะ เออ แต่เราจะเปลี่ยนเป็นอันนี้นะ เรียบร้อยนะ แล้วก็ อันนี้นี่ค่าพลัง สองร้อยหกสิบสี่ นะ ถือว่าแรงใช้ได้ ผมอัปเกรดขึ้นมาเนาะ เดี๋ยว อี พี หน้าจะมาเล่นดาบโล่ให้ดูกันนะ นี่จะถือโล่ประมาณนี้นะครับ อันนี้โล่ใหม่ที่เราได้มาไม่น่าสนใจเท่าไหร่ อันนี้สวย สวยด้วยครับ โล่นี้ แล้วก็พลังแฝงนะ ถือว่าดีใช้ได้นะ แล้วก็สกิลเนาะ พยายามใช้สกิลที่หลากหลายนะครับ แบบใช้พลังท่าไม้ตายที่น้อยๆ หรือท่าไม้ตายที่มากๆสลับกันไปนะ อันนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นชุดเกราะนี้เพิ่งได้มาแล้วก็เราก็ทำการอัปเกรดไปเลยนะครับ ไป เดี๋ยวผมขอหยุดวิดีโอก่อน โอเค อันนี้ผมดูโฆษณาเนาะเพื่อใช้เหรียญเงินน้อยลงเนาะแต่ แต่กดหยุดกดหยุดอัดไว้เนาะแล้วก็ข้ามมาจังหวะนี้ ชุดเกราะเราก็ค่าพลังเพิ่มขึ้นเป็นสามร้อยยี่สิบเจ็ดครับถือว่าเพิ่มเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ โอเค ก็ไปอัพอย่างอื่นด้วยครับ เงิน เหลือเนาะอัพเกราะอัพ หาอัพอะไรไปเนาะ มีอุปกรณ์ในการอัพก็อัพไปนะหมวกอันนี้ ก็น่าจะต้องอัพนะครับ ตอนนี้ค่าพลังสองร้อยสามสิบสองนะ ก็กดอัพไปเลยนะ โอ้เพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับอัพขึ้นเลเวลสิบสองได้ไหมเนี่ย โอเคอัพได้ด้วย สวยงามเพิ่มมาสองร้อยเจ็ดสิบเก้านะค่าพลังเราเพิ่มมาถือว่าเยอะอยู่นะจากการอัพชุดเกราะแล้วก็หมวกนะ ส่วนดาบยังอัพไม่ได้โล่เรายังไม่ได้ใช้นะ ค่าพลังมันน้อยเกินไปนะ ตอนนี้ ระดับ เลเวล สิบแปดเลเวลสูงๆแบบนี้ อาจจะไม่สูงมากแต่ก็ถือว่า อยู่ในช่วงกลางๆเล่นยากพอสมควรเนาะ เดี๋ยวเราไปอีกคู่หนึ่งแล้วกันนะ อันนี้เห็นชัดเลยนะค่าพลังเขาเก้าร้อยสิบเจ็ดนะเราอัพขึ้นมาจากห้าร้อยเป็นเจ็ดร้อยสิบเก้านะ ถือว่าห่างกันอยู่นะห่างกันอยู่สองร้อยค่าพลังนะ แต่เราจะใช้เทคนิคเดิมครับ เปิดให้เขาไม่ตั้งตัวไปก่อนแต่เขากันได้เรากันได้แล้วเราสวนได้ด้วยนะโอเคโอเคโอ้โหเขา หนักอยู่ครับหนักอยู่ครับแต่เขาใช้ stamina เยอะกว่าเรานะ สังเกตดูเขาต้องหยุดก่อนเรานะโอเค แต่เขาฟันหนักจริงๆครับ พยายามกันให้ได้นะ ถึงแม้สวนไม่ได้แต่กันได้ก็ยังดีนะครับ โอเค นี่เนาะ กันแล้วก็สวนไปโอ้โหเขากันได้โอ้โหเขากันได้โอเคถ้าเขาไม่หลบ stamina พอๆกันเลยเนาะ โอเคแล้วเราก็ใช้ท่า ใส่เขาเลือดไหลนิดนึง ตอนนี้เราสวนเขาได้หลายครั้งแล้วเนาะเขาจะลนๆหน่อยนึงเราก็ สบายๆครับรอตั้งท่ารับอย่างเดียวครับรับแล้วสวนเนาะ เดี๋ยวเขาจะตีหนักๆมาโอ้อันนี้ผมกดไม่ทันนะ มึนมึนอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นโอเคตอนนี้เราใช้ โอ้โหอันนี้ลืมคำนวณ stamina นะ ต้องกันละต้องกันละ ต้องกันละเขาจะ บุกมาหนักๆละโอเค สวนได้ไหม แป๊บหนึ่งนะ โอ้โห สวยงาม เรากดท่าไม่ตายสวนไปนะท่าไม่ตายนี้ใช้สเตย์ใช้ค่า พลังท่าไม่ตายแค่สามสิบเนาะเราใช้ได้บ่อยนะครับ พยายามเอามาหลากหลายนะโอเคเปิดไปก่อนเขากันไม่ได้นะเรากันได้แล้วสวนได้โอ้ยเขาหลบได้ด้วย กันแล้วสวนนะอือหือเขาหลบได้กะ กันแล้วสวนครับนี่เนาะ กะจังหวะดีๆนะครับ จังหวะเขาตีมาแล้วเราก็กดกันแล้วกด สวนไปโอ้โห นี้เล่นกันนัวเลยครับ ยังไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับเขาหนีไปก่อนนะโอเค stamina เราจะหมดก่อนเขานะถ้าเขาสวนมาอีกทีถ้าเขาไม่กดหลบเนาะเมื่อกี้สวน อืมโอเค stamina เขาหมดนะ โอเคเรากดท่าไม้ตายใส่เขานะ จังหวะนี้อืม เขากันได้โอเคเขากดสวนเขากดสวนอืมโอ้โหเขา ไม่รับ damage ครับเขาเอาไอ้นั่นมานะ ใบ cover โอ้โหเรากันได้อยู่เนาะ ถือว่าสูสีนะค่าพลังเขาเยอะนะเราตีเท่าไหร่ก็ อือหือโอ้โหเราต้องหลบนะ คือ stamina เราจะหมดก่อนเขานะเมื่อกี้นี้คำนวณดีๆนะครับโอ้โหเขาเอาไอ้นี่มา stamina เราลดลง เยอะอยู่นะ โอเคเรากันไว้กันไว้ก่อนครับถึงกดสวนไม่ได้แต่กันไว้ก็ยังดีนะ คนนี้เขาไม่ได้เอาโจมตีทะลุเกราะมานะเขาไม่มีนะ นี่เราก็ สวนได้สบายๆหรือสวนไม่ได้เราก็กันครับ จังหวะเขา stamina ใกล้หมดหรือว่าเผลอๆนี่เราก็ใช้ท่าไม้ตายไปเนาะ เขาจะกดไม่ทันเนาะโอเคจังหวะนี้เรากันธรรมดาไปก่อนแล้วตีอุ้ยเขาสวนมา กันก่อนครับ กันไว้ก่อนครับ สวนได้ค่อยสวนเนาะโอเคอีกนิดเดียวครับเขาจะบ้าคลั่งแล้วเราใจเย็นๆนะ เขาตีเราค่อยสวนนะเขาตีเราค่อยสวนอุ้ย stamina โอ้โหเมื่อกี้ stamina เราหมดพอดีนะโชคดีที่เขากัน ไม่ได้นะไม่งั้นเรามีสิทธิ์ตายสูงเลยนะ โอเคเรียบร้อยครับ สองคู่เนาะวันนี้มา เล่นดาบสองมือให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะดาบสองมือเน้นพลังโจมตีให้สูงสูงเข้าไว้เนาะ โอเคเรามาสุ่มกล่องกันนะ โอเคได้ประมาณนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะเราไป โอเค หาอัพหาอะไรไปนะฮะ ดาบสองมือต้องเน้นเกราะ หนัก แล้วก็ พลังโจมตีของดาบนะเอาให้หนักนะฮะ โจมตีคู่ต่อสู้ทีหนึ่งได้ถือว่าคุ้มนะครับ ถ้าโจมเราโจมตีหนักพอนะ ถ้าเลือดคู่ต่อสู้เหลือน้อยกว่าเราเรา เล่นใจเย็นๆไว้ได้นะรอ counter attack นะครับ ก็ นี่ครับ เทคนิคการอัพก็พยายามดูว่าอัพแล้วเลเวล มันจะขึ้นได้หรือเปล่านะถ้าเลเวลขึ้นไม่ได้ก็ยังไม่ต้องอัพละ รอไปอัพ ทีเดียวให้เลเวลขึ้นไปเลยนะค่าพลังของดาบของเกราะ เราจะได้เพิ่มด้วยนะครับ เดี๋ยว ไว้ คลิปหน้าเราอาจจะมาเล่นดาบโล่ให้ได้ดูเนาะแต่ดาบโล่ค่าพลังโจมตีน้อยเนาะแต่การรับ damage นี่ถือว่าโอเคเลยนะแต่ดาบสองมือนี่ถือว่าทำ damage ได้หนักหน่วงทีเดียวนะ โอเคครับเอาไว้คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม